จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปพระนางที่ลุ้นละครเร็วๆนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดโผกันยาวๆมีใครกันบ้างไปดูใน อี พี สอง นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปนี้เนี่ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับพระนางที่ทางเพจเพจหนึ่งนะครับผมเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยเขาได้ออกมาเหมือนมีการบอกใบ้นะครับผมว่าเออพระนางคู่นี้หรือนักแสดงคนนี้เนี่ยกำลังจะมีผลงานละครอะไรคู่กับใครค่ายไหนกันบ้างเป็นการบอกใบ้กันนะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงนะครับผมก็เอามาพูดคุยกันไปแล้ววันนี้มีการอัปเดตข้อมูลแล้วก็เพิ่มเติมนักแสดงที่กำลังจะมีผลงานใหม่นะครับเอามาพูดมาคุยกันก่อนซึ่งอย่างที่บอกก็ข้อมูลเนี่ยเขาเนี่ยเวลาออกมาเนี่ยมีการพูดค่อนข้างที่จะตรงถ้าทางช่องเนี่ยไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมจะอิงข้อมูลจากทางเพจนะครับแล้วก็จากในคอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยในคลิปนี้แหละมีคนมาคอมเมนต์นะครับชื่อว่าคุณเจมส์ชาเวลนะครับเขาก็มีการเอาข้อมูลเนี่ยของละครเรื่องใหม่ๆที่เราจะได้ดูกันนะครับมาคอมเมนต์ให้ผมเนี่ยได้อ่านซึ่งถามว่าผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ยังนะก็ถือว่าอาจจะต้องรอนะครับรอทางช่องเนี่ยออกมาเปิดโพยอีกทีหนึ่งถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราจะได้รู้กันก่อนว่าอะไรจะเป็นยังไงแล้วมันจะใช่แบบนี้ไหมเราจะได้แบบว่ารู้สึกว่ามีความหวังซึ่งทางคอมเมนต์ของคุณเจมส์เนี่ยกับทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เนี่ยค่อนข้างที่มีเนื้อหาที่ใกล้เคียงกันอ่ะเราจะมาพูดจะมาคุยกันว่ามีละครและมีดาราคนไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับขออ่านคอมเมนต์ของคุณเจมส์ทาวเวลก่อนละกันนะครับพอดีคำรอเปิดกล้องสองเรื่องเพลงรักเจ้าพระยาพอสโบไฟน้ำค้างเวียนาวส่วนค่ายพี่โอลิเวอร์รอเปิดกล้องเรื่องคทาสิงห์บูมเซฟส่วนค่ายอาฉลองรอเปิดกล้องเรื่องป้นลอยฟ้าพี่เอกบอสชนกันปูเป้ข้อมูลจริงครับผมก็เลยถามเขาว่าผมขอแหล่งข้อมูลหน่อยได้ไหมครับอยากหามาทำคลิปบ้างเขาบอกว่ายังบอกไม่ได้ครับมีมาบอกอีกสองเรื่องค่ายพี่นีโน่กับพี่หนิงวางตัวบิ๊กเอ็มปูเป้ในเรื่องบ่วงวิมาลาส่วนเรื่องฟ้ามีตะวันได้โดนัทกับพระพลายเร็วๆนี้ช่องจะประกาศอีกทีหลังหมดไตรภาคสิ้นปีนี้ครับฟ้ามีตะวันโดนัทกับพระพายเนี่ยประกาศไปแล้วนะครับทางช่องเนี่ยได้มีการเปิดโผละครไปเรียบร้อยแล้วก็คือรีเมคเรื่องฟ้ามีตะวันหัวใจฉันมีเธอนี่แหละนะครับอันนี้คือเปิดโผไปแล้วนะส่วนเรื่องเพลงรักเจ้าพระยาเนี่ยก็เคยมีกระแสออกมาว่าจะทำแต่ว่ายังไม่รู้ว่าพระนางเป็นใครนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด เนี่ยเขาก็มีการบอกใบ้แล้วว่าพอสกับโบเนี่ยกำลังจะมีละครคู่กันซึ่งทางคุณเจมส์เนี่ยก็บอกว่าเป็นเรื่องเพลงรักเจ้าพระยาอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องไฟน้ำค้างเวียกับนาวเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เนี่ยเขาได้มาอัปเดตผลงานละครนาวนอกจากเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยบอกว่านาวเนี่ยกำลังจะมีละครเรื่องใหม่ที่จะได้ประกบคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่งของช่องผมก็เดาเล่นๆนะในคลิปนั้นนะครับผมเดาเล่นๆว่าเอ๊ะจะเป็นใครนะเพราะว่านาวเนี่ยก็เล่นกับพระเอกมาหลายๆคนแล้วนะครับเบอร์หนึ่งของช่องเนี่ยแต่ยังไม่เคยประกบคู่กับพี่เวียเลยจะเป็นพี่เวียหรือเปล่าและทางคุณเจมส์เนี่ยก็บอกว่าเรื่องไฟน้ำค้างเวียจะมาประกบคู่กับนาวข้อมูลมันช่างจะตรงอะไรกันสักขนาดนี้นะครับส่วนค่ายบิโอลิเวอร์เนี่ยเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดกล้องเรื่องล่าท้าชนกันไปนะครับเอสกันตพงศ์กับเปรี้ยวทัศนียาและเรื่องนั้นเนี่ยทาง IG ของทางช่องเจ็ดเนี่ยก็บอกผลงานของบอสชนกันว่าจะมาเล่นในเรื่องล่าท้าชนด้วยแต่เป็นคู่รองนะครับแต่มีคนเคยมาคอมเมนต์ในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยบอกว่าบอสเนี่ยมีการถูกปรับเปลี่ยนนะครับไม่ได้เล่นเรื่องล่าท้าชนแล้วแต่ได้จะมาเป็นพระเอกเรื่องใหม่ซึ่งผมเคยเห็นคอมเมนต์นั้นนะมาแล้วแหละและทางคุณเจมส์เนี่ยก็ได้บอกว่าบอสเนี่ยจะได้เล่นเรื่องปล้นลอยฟ้านะครับประกบคู่กับปูเป้และเรื่องนี้เนี่ยก็มีพี่เอกรังสิโรจน์ด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้ยังไงเป็นยังไงต้องรอลุ้นนะครับผมส่วนที่พี่โอลิเวอร์เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องล่าท้าชนเนี่ยก็ยังมีเรื่องคทาสิงห์นะครับคทาสิงห์เนี่ยเขาก็บอกว่ามีเป็นบูมกับเชฟอันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ข่าวเกี่ยวกับพระนางมาเลยและที่บอกค่ายพี่นิโน่กับพี่หนิงวางตัวบิ๊กเอ็มกับปูเป้ในเรื่องบ่วงวิมาลาบ่วงวิมาลาเนี่ยเป็นภาคต่อของเรื่องโซ่เวรีนะครับซึ่งจะเป็นเนื้อหาของตัวของน้องสาวของเข้มหัสวีในพระเอกโซ่เวรีเพราะว่าพ่อของเข้มเนี่ยจะมีเมียอีกคนนึงแล้วก็มีลูกสาวนั่นก็คือถ้าเป็นอย่างที่เขาบอกก็จะเป็นปูเป้เนี่ยมาเล่นเป็นน้องสาวของเข้มหัสวีซึ่งเป็นภาคต่อจากโซ่เวรีนะครับจะมาประกบคู่กับบิ๊กเอ็มอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอลุ้นอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลจากทางคุณเจมส์แล้วแหละเราก็ได้รู้ว่าเรื่องอะไรเป็นเรื่องอะไรอันนี้พวกคุณก็ฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เชื่อนะครับจะจริงแท้แน่นอนแค่ไหนก็ต้องรอทางช่องเนี่ยเปิดอีกทีหนึ่งอ่ะเราจะไปอ่านข้อมูลจากทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด กันต่อว่ามีอะไรมาอัปเดตกันบ้างและจะคล้ายคลึงกับทางคุณเจมส์เนี่ยบอกมาหรือเปล่านะครับมีการบอกใบ้เพิ่มเติมนะครับผมของพระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยได้เปิดโผละครเรื่องรหัสริษยาไปนะครับที่เล่นคู่กับพลิงพลอยคือปีนี้เนี่ยแบงค์เนี่ยเงียบมากเลยไม่มีละครที่ on air ด้วยแล้วก็ละครเนี่ยก็เพิ่งเปิดโผปลายปีนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคงจะได้ดูละครของเขากันเขาได้บอกว่าช่วงกระซิบบอกเล่า เก้าสิบ by admin วันนี้มากับหนุ่มแบงค์อาทิตย์ใครที่ติดตามโพสต์แอดทุกๆโพสต์ที่โพสต์ถึงแบงค์แอดเคยใบ้ว่าละครค่ายรักค่ายเก่าแก่เปิดตัวไปแล้วสำหรับละครเรื่องรหัสริษยาค่ายดาราวิดีโอตามใบ้เป๊ะๆวันนี้แอดขอยกแบงค์มาอีกนิดเพราะแอดแอบได้ยินเสียงกระซิบในๆว่าแบงค์ถูกทาบทามและวางตัวในละครอีกเรื่องนั่นหมายถึงว่าแบงค์กำลังจะมีละครเพิ่มอันนี้ไม่รู้ว่าจะละครเรื่องอะไรนะครับผมก็รอลุ้นสำหรับแบงค์อาทิตย์นะครับส่วนคนต่อไปนะครับผมบอสชนกันนะครับเขาได้บอกว่าข่าวดีสุดในเร็วๆนี้วู้อะไรยังไง ลุ้นครับจะต้นปีหรือกลางปีดีวู้วู้ช่องเจ็ดมีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลาบอสเนี่ยตอนนี้นะครับนอกจากเรื่องโซ่เวรีที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็ยังมีภาพยนตร์ผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ภาคสองที่ชื่อเรื่องว่า Love You โคอีเกิลนะครับเป็นภาคต่อนั่นคือผลงานของบอสและเรื่องล่าท้าชนเนี่ยของค่ายนายบีเวอร์ฟิล์มที่บอสเนี่ยจะได้เล่นก็ถูกปรับเปลี่ยนนะครับผมไม่ได้เล่นเป็นพระรองแล้วแต่ว่ามีข่าวว่าจะไปเล่นเป็นพระเอกเรื่องปล้นลอยฟ้าที่ถูกวางตัวไว้ของค่ายอาหลองภักดีวิจิตรนะครับก็ที่ทางแอดมินเนี่ยบอกว่าวู้วู้ข่าวดีอาจจะเป็นการที่บอสเนี่ยได้ขึ้นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกก็ได้นะครับเรื่องปล้นลอยฟ้าหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามชมนะครับอันนี้คือการเอาข้อมูลมาอิงกันคนต่อไปนะครับผมเซฟานี่อวนิกนะครับตอนนี้เนี่ยละครยังไม่มีเปิดโผเลยแต่ก็เป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่อง Love You โคอีเกิลนี่แหละก็เรื่องเดียวกับบอสนะครับเป็นภาคต่อของผู้บ่าวอินดี้อายีอินเตอร์เขาได้บอกว่าช่วงกระซิบบอกเล่า เก้าสิบ by admin วันนี้มากับนางเอกสาวสวยมากความสามารถเซฟานี่อวนิกบทความในวันนี้เซฟเคยร่วมงานกับพระเอกตัวท็อปท่านหนึ่งแต่เซฟเป็นแค่นางรองตอนเข้าวงการใหม่ๆ New Gen และล่าสุดช่องกำลังจะสานต่อให้ได้กลับมาคู่กันสักทีแต่ย้ำว่าแต่ด้วยฝ่ายชายดันเปิดละครพร้อมคู่จิ้นที่ไม่มีคำว่าอวสานกับละครรักทำให้คิวพระเอกไม่ได้สุดท้ายโปรเจกต์ละครของเซฟปีหกสามจะเลื่อนออกไปเพราะรอพระเอกคงไม่ใช่แล้วสิและแล้วก็ได้พระเอกดังใจหมายพร้อมเปิดละครเร็วๆนี้ค่ายเบอร์ต้นๆช่องเจ็ดและเป็นอีกค่ายเก่าแก่ของช่องและพระเอกก็เพิ่งเปิดละครไปล่าสุดสดๆร้อนๆพระเอกที่ใครหลายๆคนถามหาก่อนหน้านี้มากที่สุดเพราะเจ้าตัวมีละครแค่เรื่องเดียวแถมถ่ายทำนานอีกด้วยและในเร็วๆนี้ทั้งคู่จะเวียนมาเจอกันกับละครดราม่าเข้มข้นงานนี้แอดบอกได้คำเดียวมีเฮด้วยการขนทัพนักแสดงชั้นนำมาร่วมงาน Coming Soon อ่ะโอเคทางบทความนี้นะครับเขาได้บอกว่าเซฟเนี่ยจะได้ร่วมงานกับพระเอกที่เคยร่วมงานกันแต่ว่าเซฟเนี่ยได้เล่นเป็นแค่คู่รองนะครับอันนี้ไปพูดถึงก่อนแล้วกันเดาๆกันหน่อยว่าเออคู่รองที่เซฟเนี่ยเคยเล่นมาก่อนตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเอาที่เป็นคู่รองหลักๆนะไม่เอาเป็นคู่รองสามคู่รองสมทบอะไรอย่างนี้นะเอาเป็นคู่รองหลักๆนะครับผมก็จะมีเรื่องเจ้าสาวสลาตันนะครับเจ้าสาวสลาตันเนี่ยคู่หลักก็คือพี่อ๋อมอรรคพันธ์ประกบคู่กับขวัญอุสามณีส่วนตัวเซฟนะครับผมได้ประกบคู่กับแก๊ปธนเวศนะครับหรือจะเป็นพี่อ๋อมหรือเปล่าเพราะว่าตัวของพี่อ๋อมเนี่ยเพิ่งเปิดละครพร้อมกับคู่จิ้นไปอย่างที่เขาบอกก็คือพี่อ๋อมเนี่ยเปิดละครไปนะครับผมกับแซมมี่ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมในเรื่องเพลิงปริศนาหรือว่าจะเป็นพี่อ๋อมแต่ว่าคิวไม่ได้ไงเพราะว่าเปิดละครใหม่ไปแล้วรวมทั้งพี่อ๋อมเนี่ยกำลังถ่ายทำเรื่องเงาบุญอยู่หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องเจ้าสาวสลาตันหรือจะเป็นเรื่องแหวนสวาทแหวนสวาทเนี่ยเซฟเคยเล่นเป็นคู่รองนะครับผมซึ่งคู่หลักเนี่ยก็คือแพนเค้กเขมนิจนะครับผมกับธันวาสุริยจักรเซฟเนี่ยมาคู่กับก๊อฟอนุวัฒน์ซึ่งแน่นอนว่า ธันวาเนี่ยยังไม่มีเปิดโผละครเลยและไม่รู้ว่าจะอยู่ช่องเจ็ดต่อด้วยหรือเปล่านะครับคงไม่ใช่ธันวาแน่นอนเดาว่าพระเอกคนก่อนที่จะได้คู่กับเซฟเนี่ยน่าจะเป็นพี่อ๋อมละกันแต่ว่าเพิ่งเปิดละครไปคิวไม่ได้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนเอาพระเอกคนใหม่มาคู่กับเซฟและคอมเมนต์ของคุณเจมส์เขาก็ได้บอกว่าเซฟเนี่ยจะมีละครคู่กับบูมกิตก้องนะครับอ่ะอาจจะเอาบูมเนี่ยมาเล่นแทนพี่อ๋อมหรือเปล่าเรื่องคาถาสิงห์นะครับแต่ว่ามันจะขัดแย้งกันตรงนึงตรงที่เขาบอกว่าค่ายเบอร์ต้นๆค่ายเบอร์ต้นๆค่ายนายบิวฟิล์มก็ถือว่าเป็นค่ายเบอร์ต้นๆนะแต่บอกว่าเป็นอีกค่ายเก่าแก่ของช่องนายบิวฟิล์มก็ยังถือว่าไม่เก่าแก่นะอันนี้เลยมีความขัดแย้งกันระหว่างระหว่างสองแหล่งข่าวและอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าในนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นละครดราม่าเข้มข้นนะครับแต่คาถาสิงห์เนี่ยแน่นอนว่าค่ายนายบิวฟิล์มเป็นละครบู๊แต่ใครจะไปรู้อาจจะเป็นคนละเรื่องกันไปก็ได้นะครับคือเซฟเนี่ยอาจจะมีละครสองเรื่องสองค่ายกันไปอันนี้ก็ต้องเดากันรอลุ้นกันไปนะครับคนสุดท้ายที่พูดถึงในวันนี้นะครับผมก็คือแคสซอนย่านั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถูกวางตัวและถ่ายทำกันไปแล้วในเรื่องดวงใจขบถแต่ว่ามีการเปลี่ยนตัวนะครับด้วยความที่แคสซอนย่าเนี่ยคือเล่นไม่ไหวนะครับผมไม่มีสมาธิในการเล่นเพราะว่าตัวเองเนี่ยถูกกระชากลากถูในเรื่องเนี่ยจนทำให้มีบอบช้ำทำให้ตัวเองเนี่ยไม่มีสมาธินะครับเธอเลยขอถอนตัวและนาวที่สานาเนี่ยก็ได้สวมบทแทนในเรื่องดวงใจขบถนะครับทำให้แคสซอนย่าเนี่ยเงียบหายเกี่ยวกับละครไปเลยมีกระแสว่าแคสเนี่ยรอบทที่เหมาะกับตัวเองอยู่อ่ะวันนี้มาอัปเดตกันช่วงกระซิบบอกเล่า เก้าสิบ by admin วันนี้แอดขอหยิบยกนางเอกสาวสุดสวยแคสซอนย่าสิงหะอีกรอบเนื่องจากแฟนๆถามหากันเยอะสืบเนื่องมาจากเจ้าตัวเมื่อไหร่จะมีละครสักทีแอดได้สืบมาเจ้าตัวนั้นค่อนข้างที่เลือกบทให้เหมาะกับตัวเองการเล่นละครหนึ่งเรื่องเจ้าตัวต้องทำการบ้านหนักต้องศึกษารายละเอียดมากทำยังไงแสดงยังไงให้แฟนๆได้ดูแล้วอินชอบในบทละครที่ตนแสดงออกมาเข้าประเด็นครับแคทมีละครวางหมากไว้แล้วปีหกสามยังไงแฟนๆก็ต้องเห็นหน้าแคทแน่ในปีหกสามแว่วมาว่าจะเป็นพระเอกที่หลายๆคนเนี่ยถามหาด้วยนะครับคือใครที่เป็นแฟนถามหาพระเอกคนนี้ส่วนใหญ่แล้วช่องมักจะส่งบทบู๊แต่หลังๆได้มีการปรับเปลี่ยนผู้ดูแลเลยได้หลุดจากวงการบู๊สักทีถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงย้ำนะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนแคสได้รับปากไว้แล้วว่าจะได้เล่นละครแคสจะทำให้เต็มที่เพื่อแฟนๆละครช่องเจ็ดดีครับคือมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากอันนี้ผมได้ยินกระแสข่าวมากและปฏิทินที่ถ่ายด้วยกันเนี่ยมีการถ่ายคู่กับพระเอกคนนั้นนั่นก็คือจินจินนะนะครับก็เลยมีคนคอมเมนต์เยอะเหมือนกันว่าแคทเนี่ยกำลังจะมีละครคู่กับจินจินนะแล้วจากที่เพจเนี่ยเขาได้ใบ้มาว่าพระเอกเนี่ยมักจะถูกส่งให้ไปเล่นบทบู๊หลังๆเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนผู้ดูแลนะครับได้หลุดจากวงการบู๊สักทีอ่ะก็อาจจะเป็นแนวโน้มว่าจะเป็นจินจินนะหรือเปล่าแต่ในเรื่องอะไรก็ต้องลุ้นกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมได้พูดมานะครับผมเป็น หลายๆคนและถึงนักแสดงหลายๆคนที่รอว่าจะมีละครอะไรยังไงนะครับเป็นละครเรื่องอะไรเนี่ยก็เดากันไปได้หลายเรื่องแล้วส่วนข่าวล่าสุดของทางเพจนี้แหละที่ออกมาบอกว่าสร้อยนาคีนะครับกำลังจะมีการนำมาทำแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวไว้นานแล้วนะครับว่าทางผู้ถือบทประพันธ์เนี่ยของค่ายมุมใหม่นะครับตอนนั้นเนี่ยวางตัวไว้ให้เป็นพี่อ้ำนะครับและพระเอกก็มองไว้สองคนว่าเป็นเวียศุกลวัฒน์นะครับกับไม้ภัทรเดชซึ่งในบทเนี่ยจะมีตัวเด่นตัวหนึ่งที่เป็นอ่าเด่นแบบร้ายกับบทของนางเอกนะครับซึ่งเคยมีกระแสว่านางเอกคนหนึ่งจะเป็นปุ๊กลุกฝนทิพย์นานนั่นแหละนะครับผมเมื่อสองปีที่แล้วซึ่งพี่อ้ำเนี่ยก็ไม่ได้เลือกเล่นในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเล่นในเรื่องศัตรูสู่หัวใจจากศัตรูสู่หัวใจเรื่องนี้เนี่ยก็เลยยังไม่มีพระนางทางเพจเนี่ยเขาบอกว่า coming soon การประชันบทบาทครั้งแรกของนางเอกแถวหน้า ซี เอส เจ็ด เอส ดี กับหนึ่งพระเอกสุดปังอะไรก็เกิดขึ้นได้สับไหนจะเท่าสับขาหลอกช่องเจ็ด เอส ดี พระเอกเบอร์ต้นๆของช่องอีกแล้วเออจะเป็นใครนะก็คือมีการเปิดโผละครเนี่ยกันมาหลายคนแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีละครให้เดาเนี่ยก็ลองเดากันดูก่อนแล้วกันว่าเป็นใครเรื่องนี้เนี่ยตัวหลักๆก็จะมีอยู่มา สี่ห้า คนนะครับถ้าเปิดโผออกมาเนี่ยก็คือรู้เลยเดาได้เลยว่าใครจะเล่นเป็นใครนะครับอ่ะอันนี้ก็คือข้อมูลนะครับของทางคอมเมนต์ของคุณเจมส์ทราเวลนะครับแล้วก็ทางเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด นะครับเอามาพูดคุยกันค่อนข้างยาวสักนิดนึงนะเพราะว่าข้อมูลครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มากกว่าครั้งที่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอัปเดตผลงานละครกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะพูดถึงตัวของไม้ภัทรเดชนะครับที่ว่าจะมีละครคู่กับมีนพิชยาแล้วก็ตัวของโก้วสินทร์ด้วยที่น่าจะมีละครในปีหน้าลุ้นว่าจะได้เป็นพระเอกขึ้นหลังข่าวหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นเรื่องอะไรเลยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับทุกคนฟังแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันจะจริงเท็จแน่นอนแค่ไหนเนี่ยก็ต้องรอทางช่องเนี่ยมาประกาศอีกหนึ่งเนาะถือว่ามาพูดมาคุยกันเล่นๆแล้วกันนะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป